สวัสดีครับ สวัสดีชัน channel ครับผม สวัสดีกันตอนเช้าๆครับ6 โมงเช้าก็สว่างแล้วเนาะ สว่างโล่เลย เมื่อคืนก็นอนไม่ค่อยหลับครับ ตื่นขึ้นมาทีตี 1:30ยาวเลยจนถึงเช้า ไม่หลับครับ ก็เลยนอนดู ยูทูบดู โน่นนี่นั่นรายการโน่นนี่นั่นไปเรื่อยเปื่อยครับก็ตื่นออกมาหุงข้าววันนี้ว่าจะพา ครอบครัวครับไป วัดท่าซุงนิดนึง ไปเที่ยววัดท่าซุงเนาะเพราะว่าสงกรานต์ไม่ได้พาไปไหนเลย แล้วก็ ในบ้านหยุดงานด้วยเพิ่งจะได้หยุดงานครับสงกรานต์ก็ทำงานตลอด ก็เลยว่าเดี๋ยวพาไปไหว้พระนิดนึง ไปเที่ยวกันนิดนึงครับ เดี๋ยวก็ไปรับ สายๆนิดนึงครับเดี๋ยวออกไปรับหนูเขียวไม่รู้หนูเขียวไปด้วยหรือเปล่า ไปรับหนูเขียวแล้วก็ไปเลยไปวัดท่าซุงด้วยก็เดินทางใช้เวลาเดินทางก็2 ชั่วโมงกว่าครับ จากบ้านไปวัดท่าซุงก็200กว่ากิโล น่าจะ200กว่ากิโลหรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้นะครับ อุทัยธานีเนาะก็ห่างกันอยู่ห่างกันเยอะอยู่ ครับเดี๋ยว ตอนนี้รอครับหุงข้าวกินข้าวเช้าก่อนครับค่อยเดินทางครับเดี๋ยวเดินทางไปแล้วมัน อาจจะรีบไปถึงวัดก่อนไหว้พระเสร็จโน่นนี่นั่นมาเที่ยวก็ค่อยมากันอีกทีหนึ่ง บรรยากาศตอนเช้าๆครับ ทางโน้นก็น่าจะย่ำเทือกย่ำนาแล้ว ก็แก๊กๆนกกากระรอกแล้ว ตะวันขึ้นแล้วครับนู่น โล่งแล้ว ครับก็เดินทางแล้วได้สักพักใหญ่ๆแล้วชั่วโมง30 นาทีแล้ว อะไรของเขา แล้วมึงจะรีบออกมาจอดทำไมไอ้คันนั้นมันเข้าหลังกูก็ได้ ถึงศรีประจัน ออกจากศรีประจันมาแล้วนิดนึงเติมน้ำมัน หนูเขียวไม่ได้ไปครับหนูเขียวมี ภารกิจเลี้ยงไก่
พ่อเกิดหอนขึ้นมา
วันนี้รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ พากันกลับเร็วดีกว่า ครับตอนนี้ก็อยู่อำเภอเดิมบาง เดิมบางครับปั๊มปตทเดิมบางนะ จอดพักแป๊บหนึ่งครับผมกาแฟกินกัน ที่คืนตื่นตั้งแต่ตี 1:30ยังว่าเลย สถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ว่าจะไปเดินสกายวอล์กไม่รู้ว่าเสร็จหรือยังครับ ครับก็มาถึงวัดท่าซุงแล้วครับผมเข้าไปในวิหารก่อน นะไม่ได้เอาหมวกมาเอามาแล้วก็ไม่ <laughs> เอามาแล้วก็ไม่เอามา เออ วิหารแก้ว
อันนั้นทำ
ซ่อมบำรุง
ห้ามวางรองเท้าบริเวณหน้าประตูใส่ลิ้นชักหรือชั้นวางด้านหลังได้ครับ ห้ามวางรองเท้าบริเวณหน้าประตูใส่ลิ้นชักหรือชั้นวางด้านหลังได้ครับ
ไปถวายไหม ใช่ปะ ไม่รู้ ไม่นี่ก็ได้เดินมาดูเฉยๆมาเที่ยวเฉยๆไม่ทำบุญนะ โอ้ยอลังการมาก ขออนุญาตครับ ถ่ายรูปหลวงพ่อ คุณพระวาสนาถึงได้มา กราบหลวงพ่อฤาษีลิงดำ จับกล้องแล้ว พอยัง กลับปะ
พอใจแล้วเดินเดินไปดู
กว้างเหมือนกัน โอ้แอร์เย็นเฉียบ อากาศดีมาก
ตั้ง
ตะคริวกิน พระประธานจำวัดเนาะ ไปกลับ สวยมาก ก็เสร็จแล้วครับจะได้ออกไปแล้วเนาะ ไม่มีอะไรมากมาเที่ยวเลย
ห้ามวางรองเท้าบริเวณหน้าประตูใต้ลิ้นชักหรือชั้นวางด้านหลังได้ครับ
ออกมาข้างนอกร้อนวุบเลย
บริเวณหน้าประตูใต้ลิ้นชักหรือชั้นวางด้านหลังได้ครับ ด้านหลังได้ครับ ห้ามวางรองเท้าบริเวณหน้าประตูใต้ลิ้นชักหรือชั้นวางด้านหลังได้ครับ
2 ปีเองเหรอ
ห้ามวางรองเท้าบริเวณ
สร้าง2 ปีเอง
ลิ้นชักหรือชั้นวางด้านหลังได้ครับ
แล้วก็นั่งรอเด็กๆครับไปเข้าห้องน้ำถ่ายบรรยากาศ จอดรถตรงนี้เลยใกล้ๆทางเข้าเลยครับ โอ้นั่งตั้งนานนึกว่าต้นอะไรต้นที่บ้านแถวบ้านเรียกต้นดอกไข่เน่าครับแต่ดอกหอมครับแต่ลูกมันออกกลมๆดำๆแต่ยังไม่บานเลยใกล้จะบานแล้ว ออกจากวัดท่าซุงก็มา ตลาดสามชุกครับ มาหาอะไรกินหน่อยพอดีเที่ยงพอดี จอดรถไว้ข้างถนนครับกลัวเข้ามาแล้วไม่มีที่จอด ก็มาเดินข้างใน กินไหม ฮะเอาดิ
ขายได้หรือวะ10 ลูก
อะไร
ผลเริ่ม
เดี๋ยวเอาแก้วก่อนนะ
ก็คืออะไร ไข่หน้าซีฟู้ดไข่หน้าธรรมดา
เอาไหนลูก
เอาไหน อันนี้ด้วยครับ20 บาท
ได้เอาไส้อะไร
อันนี้รวมเลย เอารวมเลยครับ
สุดท้ายอ่ะเผ็ดไหม เดี๋ยวจะกิน
เอารวม เอากี่ไม้ล่ะลูก
ใส่ตั้งลูกจับตั้งให้เดี๋ยวจะกดลูกนะเออ
กากหมู
ใส่ซอสเองนะ ใส่ซอสเลยลูก
เค้กใส่เดี๋ยวมือหนักนั้นแม่
ซื้อเกี๊ยวกับไข่อะไรนะ พักเติมพลังกันนิดนึงครับ เส้นเล็กน้ำต้มยำ บะหมี่ต้มยำเส้นหมี่ต้มยำแล้วก็เส้นใหญ่เย็นตาโฟ น้ำครับ ที่ตลาดสามชุกครับผม
เอาไปเถอะไปแจกให้ลูกหลาน โอ้ยคนละอย่าง คนละอย่างเนี่ย
ลืม
ดูก่อนได้เลยค่ะหมูทุ่งหมูแท่งค่ะ
ไม่รอเลยโบมเอ้ย
อันไหนอีก
วันนี้วันพระปล่อยปลาไหมคะ
ไปไหนอีก
มีปลาปล่อยค่ะ วันนี้วันพระ
ไปเล่นน้
เชิญค่ะลูก มีปลาดุกปลาไหลรวมก็มีนะคะ
หมดแล้ว
เป็นเดินได้อีกซอยครับซึ่งประกอบด้วย4ซอยของถนนคือซอยมีสตินะลงไปทางลูกวิ่งครับ
อ๋อครับ อืม
นี่ไง เดินดูก่อนว่ามันมีอะไรอยากได้ มันไม่ได้ชักมันนอน ซื้อให้พันแต่พันใส่ไม่ได้
ซื้อขนมให้ฝากหนูเขียวครับ แล้วก็มีลูกชิ้นครับ ชิ้นยักษ์แล้วก็มาซื้อปลาต้มเค็มตัว
180ค่ะ โดนแบงค์500เมื่อไหร่
แกงปลาต้มเค็มกันนะ
ข้าวแกงกับปลา แกงหนึ่งถุงนะคะ แล้วก็ปลา
ปลาม้าเนาะ ถาดละ120 บาท ชิมไหม
กินไม่เป็น
ฮะ
กินไม่เป็น
เอ้า ก็ทอดกินไง เอาไม่เช็ค
กินไม่เป็นมัน ซื้อไปดิซื้อไปดิซื้อไปดิ
เอา
ร้านเดียวกัน
ประมาณ
ถาดไหนดีคะ
ตัวนู้น
สามตัวนี้นะคะ
ครับ ซื้อปลาม้าทา เค็มดูครับ ยังไม่เคยกินก็ลองนิดนึง
ถาดละ100เดียวค่ะ
ตายแล้วกู แล้วก็ออกมาเลย
ขอบคุณค่ะ
ไปเดิน น่าจะกลับได้แล้วทีนี้ ฮะ อะไรอ่ะ
แวะไม่ถูกร้านเลยทีนี้
เจ๊ะ
แวะถูกร้านเลยทีนี้
มาซื้อลูกชิ้นไปฝากน้องพลอย นู่นนู่นนู่น
แบบไหนอ่ะ
แบบนี้แหละ
ถุงเนี่ย
เอาลูกใหญ่ก็ได้มั้ง เอาลูกใหญ่อ่ะ
เนี่ยนะ
อืม
อันนี้ค่ะ
เอาไหมล่ะ
อันนี้ก็ซื้อขนมเปียครับ นี่เต็มไม้เต็มมือเลยวันนี้วันจ่าย ได้เราก็จะออกแล้วทีนี้ เมี่ยงคำ เมี่ยงคำเมี่ยงคำ ครับก็ตอนนี้เดินทางกลับกันแล้วครับออกจากตลาดสามชุกแล้วมาหาอะไรกินมา ได้ของฝากไปซื้อขนมไปฝากหนูเขียวกับลูกชิ้นไปฝากหนูนิน ไม่มีอะไรเลย แดดแจ่มมาก อะไรอะ อยู่ข้างใน
ไม่ยอมลงเลยเหรอ
มาไงคะ สวัสดีค่ะ
เขากลับมาแล้ว
สวัสดีค่ะเร็ว
สวัสดีค่ะอ่ะ
เที่ยวไหม ฮะ ไปไหม
พ่อมึงเกิดห่วงกระทันหัน
ไปไหมเที่ยวไหม
เดินลานล้ม
เที่ยว ครับก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว ลงนอนพักผ่อนนิดนึงครับผม ไปตั้ง7 โมงตอนนี้ 7:40 กว่านาที ตอนนี้ก็บ่าย 2:30ครับ ไปหาหนูเขียวแล้วก็ไปเอาผ้าแล้วก็เพิ่งกลับมาถึงครับเปลี่ยน กางเกง ห้องน้ำแล้วก็ ลงมานอนพักผ่อนสักนิดนึง ก็ จะได้ขอตัวลาแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ปีนี้เนาะ ก็ไปเที่ยววัดท่าซุงครับไปไหว้พระไปไหว้หลวงพ่อฤาษีลิงดำ แล้วก็มา ตลาดสามชุก ก็ประมาณนี้ครับผมเที่ยว แล้วก็ ที่ละ10 กว่านาที20 นาทีเนาะ ก็ขอบคุณครับที่เข้ามาชมมาติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับผมเจอกันที่ต่อไปปีต่อไปเนาะ โชคดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ